สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ของเราสองคนเนาะจ้ะ ก็พากันมากินข้าวเที่ยง ก็บ่เที่ยงนะจ้ะ บ่าเกือบบ่ายสามแล้วจ้ะ ก็ย่างปลาคือเก่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้จ้ะ แล้วก็สุกี้เป็นตาแซ่บตาแซ่บ อั่น ผู้ชายเพิ่นกินก็แซ่บคักแซ่บแหน่ค่ะ มื้อนี้อากาศก็หนาวหนาวนะจ้ะ ฝนตกตั้งแต่เช้า อั่น แฟนเพิ่นก็ไปหาปลาจ้ะ ตอนแลงก็ว่าสิก้อยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จั่งใดก็ฝากกดตาม กดไลก์ช่องพากินแซ่บนั่วแหน่เด้อจ้ะ สิพาพี่น้องหาแนวกินเป็นตาแซ่บยามแลงจ้ะ วันหยุดอาทิตย์เนาะจ้ะ มื้อหนึ่งก็ผ่านไปเร็วเร็วจ้ะ มื้ออื่นก็ได้ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ อากาศก็พานอน ซักผ้าเสร็จก็นอนตั้งแต่เช้า ลุกขึ้นมากินข้าวเที่ยง คุณชายเพิ่นก็กินเป็นตาแซ่บจ้ะ ความสุขของการกิน กินแนวใดก็แซ่บจ้ะ ชีวิตของคนอีสานเนาะค่ะ ก็ถ้ายามฝนตกแบบนี้ก็ไปหาก้านกบก้านเขียดนะคะ ตึกปลา ใส่เบ็ดนะคะ หากินยามแลงนะคะ บ่ค่อยได้ซื้อกิน หากินเอายามแลง ไปทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ ก็อยู่นาก็มีสระนะคะ เลี้ยงปลาเอา ก็แฟนเลาก็มักไปตึกนะคะ อยู่แบบพอเพียงอย่าคิดหยังหลายค่ะ กินข้าวก็คุยกันไปค่ะ มีหยังคุยเล่นคุยหัวกันค่ะ ยามพักสมองเนาะ เฮ็ดงานมาตั้งหกมื้อแล้ว ใช้สมองนะคะ พักผ่อนหย่อนกายเนาะค่ะ ยามแลงเด้อจ้ะ ตอนแลงก็สิมีเมนูก้อยปลาจ้ะ บรรยากาศยามแลงกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน บรรยากาศก็ได้จ้ะ ยามหนาวพอดี จักหนาวหรือร้อนฝนก็ตกมานำกันพอดีจ้ะ ไผอยากก็อย่าลืม กดเบิ่งช่องให้แหน่เด้อจ้ะ พากินแซ่บนั่ว กินสองคนก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ จ้ำเอาจ้ำเอา คุณชายเพิ่นกินก็คือหิวข้าว บ่ได้กินมาเป็นอาทิตย์เด้อจ้ะ <laughs> คือเป็นตาแซ่บ กินเอากินเอา แซ่บจ้ะ สุกี้สามสิบบาทสองคนก็อิ่มฮอดแลงจ้ะ มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คุณชายเพิ่นก็เริ่มสิอิ่มแล้วเด้อจ้ะ ลุกก่อนเลย อันนี้ยังบ่อิ่มเดะจ้ะ กินหลายจ้ะ บ่ได้กินหลายดอกจ้ะ กินไปเรื่อยเรื่อย กินเรื่อยเรื่อยลงพุง กินแล้วก็อิ่มคักอิ่มแน่จ้า คนเราเนาะค่ะ เวลามีความทุกข์หยังหลายหลายก็มักสิเก็บไว้ในใจนะคะ การเยียวยาดีที่สุดคือการกินเด้อค่ะ ไผมักกินคือ คือ อั่น เราก็ลองกินเบิ่งจ้ะ เครียดหลายหลายก็ลองกินข้าวหลายหลายเบิ่ง คลายความเครียดจ้ะ หมูกระทะนี่แฮ่งเป็นตาแซ่บเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคัก ยิ่งยามหนาวแบบนี้กินเข้าไปนี่แฮ่งแซ่บคักจ้า ไผเครียดไผหยังก็ลองกินเบิ่งคลายเครียด บ่ต้องไปคิดหยังหลายจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มคักอิ่มแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่เด้อจ้ะ ว่าสิพากินหยังต่อไป ให้พ่อแม่กดติดตาม กดไลก์ กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย